สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE Used Car ถ้าคุณชอบความเด็ก ขาวสวยหมวย X สเปคนี้นี้นะครับผมวัยรุ่นนิยมนะครับ คันนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอน คันนี้คือรถบ้านฝากขายแจ๊สตัวคูนะครับแจ๊สตัวคูและเจ้าของเก่ายังชอบลิเวอร์พูลนะครับผมแต่เด็กผีก็ซื้อได้นะครับผม คันนี้คือ HONDA Jazz นะครับ ปี สองพันห้า เครื่อง VTEC เป็นสเปคตัวคูนะครับผมเป็นแจ๊สตัวคูตัวพิเศษนะครับผม ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ เครื่อง VTEC เกียร์ออโต้เดิมจากโรงงานไม่เคยติดแก๊ส พวงมาลัยมี เจ็ด speed ที่พวงมาลัย แอร์แบ็กที่พวงมาลัย แอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้างนะครับ เป็นตัวท็อปสุด ดิสเบรกสี่ล้อ สีขาวมุกเดิมๆจากโรงงานนะครับผม เป็นรถบ้านฝากขาย เอฟ ซี ของช่องเรานำมาให้เราช่วยลงขายให้นะครับผม เราไม่ได้เก็บงานใด ๆ ให้ทั้งสิ้น เพียงแค่ล้างสีดูดฝุ่นให้เท่านั้น แต่ จากการทดลองขับตรวจสอบให้แล้วนะครับผมไม่มีอะไรต้องเก็บนะครับ สามารถขับขี่ใช้งานได้เลย มีตำหนิหนึ่งอย่างคือฟิล์มอาจจะเสื่อมตามกาลเวลาเท่านั้นเอง ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เจ้าของหุ้มหนังมาใหม่ สไตล์แบบคุมะนะครับผมสไตล์แบบคุมะจะมังๆหน่อยนะครับผมนี่นะฮะ เบาะเป็นตามนี้เลยนะครับ สีแบบมังๆนิดนึงนะครับ มังๆนี่ก็คือสีตามสไตล์แบบ คนวินเทจนะครับ สไตล์พระนะครับผม เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันใช้งานได้ครบเบาะอยู่ในสภาพที่ดี ไม่ฉีกไม่ขาดนะครับผม ปรับข้างไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชัน วิทยุเดิม วิทยุไม่เดิมครับ วิทยุเดิมถอดทิ้งเปลี่ยนใหม่เป็น Pioneer สอง ดินมาให้ต่อบลูทูธ Connect Bluetooth ใช้ ยู เอส บี ได้นะครับผม เลขไมล์คันนี้วิ่งมาแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเท่านั้น หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับผมได้มาจากลูกค้าแบบนี้เลยนะครับ เครื่องเกียร์ สบาย smooth smooth นะครับ เครื่องนิ่งเงียบ เกียร์เปลี่ยน smooth ไม่ต้องรอร้อน ช่วงล่างนิ่มเงียบ แอร์เย็นฉ่ำนะครับผม แจ๊สเป็นรถที่วัยรุ่นนิยมนะครับผมวัยรุ่นนิยมมากๆ ไม่ตกยุคไม่ล้าสมัยนะครับ เพราะว่าแจ๊สผลิตมาแค่ สาม โมเดลเท่านั้น อันนี้เป็น gen ที่ หนึ่ง เป็น จี ดี เป็น gen ที่ หนึ่ง นะครับผม และสายค้าขายสายขนของนะครับ ชอบมากนะครับผมสามารถพับเบาะลงไปได้แบบนี้ฮะ พับเบาะราบลงไปได้นะครับผมสามารถเล่นกิจกรรมบนรถได้ขนของบนรถได้เยอะแยะมากมายนะครับผมเป็นรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กที่คนนิยมใช้งานมากนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับผมหลุมอะไหล่เดิมๆจากโรงงานไม่มีรอยเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดนะครับผม นี่นะฮะขอโทษทีครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมผมเป็นหวัดนะครับผมนี่นะฮะแล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กแต่งยี่ห้อวอลเซนขอบ สิบเจ็ด ยางดอกยังหนาใช้งานได้อีกหลายกิโลนะครับผมลงตัวสไตล์ดูดีเรียบหรูดูแพงนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผม นี่นะฮะ เครื่องยนต์นะครับผมสตาร์ททีเดียวติด เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับผม นี่นะฮะภาษีไม่ขาดนะครับผมภาษีไม่ขาดห้องเครื่องก็ แห้งๆดีนะครับผมก็มีคราบฝุ่นคราบดินคราบไคลตามการใช้งานทั่วไปเป็นเครื่อง วี เทค นะครับผมไร้ปัญหาความร้อนเดินทางไกลๆวิ่งไกลสบายนะครับฝากระโปรงก็เดิมๆจากโรงงานนะครับสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบทุกจุดนะครับผมแจ๊สในตลาดนะครับมีตั้งแต่หลักหมื่นไปปลายนะครับแล้วแต่สภาพแล้วแต่นู่นนี่นั่นนะครับแสนกลางๆแสนต้นๆมีหมดแต่คันนี้ลูกค้าเปิดให้เลย หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ผมขายให้ลูกค้านะครับเพราะว่าลูกค้าต้องการราคาตรงนี้นะครับผมได้แค่ค่าขนมจากลูกค้าเล็กๆน้อยๆนะครับ โดยรวมผมถือว่าราคานี้สมเหตุสมผลไม่แพงนะครับเพราะว่าถ้าคุณซื้อราคา แปดเก้าหมื่น มาซ่อมเองซ่อมไปซ่อมจบหรือเปล่าไม่รู้หรือจบโดนอีกกี่บาทผมก็ไม่รู้นะครับแต่ถ้าคุณไม่อยากซ่อมอยากซื้อไปใช้งานคันนี้ตอบโจทย์ท่านนะครับแนะนำเลยนะครับได้เป็นสีขาวมุกด้วยนะครับได้เป็นสีขาวมุกได้เป็นตัวท็อปนะครับเครื่อง วี เทค นะครับผมนี่นะฮะแล้วก็เจ้าของเก่าก็ดูแลรถค่อนข้างดีนะครับเครื่องเกียร์จบทุกอย่างนะครับช่วงล่างนิ่มเงียบไม่มีดังซักแอะนะครับ smooth smooth เลยนะครับผมนี่นะฮะเอาไปซื้อไปให้ลูกให้หลานเอาไปขับขี่ไปไปเรียนมหาลัยก็สะดวกสบายสายค้าขายก็สะดวกสบายนะครับสามารถขนของได้เยอะหนุ่มออฟฟิศสาวออฟฟิศที่แบบเพิ่งเริ่มทำงานใหม่อยากได้รถยนต์ขับขี่ในราคาพอๆกับมอเตอร์ไซค์คันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับแล้วก็ไม่ล้าหลังวัยรุ่นยังก็ยังนิยมเอาไปแต่งเอาไปใช้งานกันนะครับผมคันนี้ไม่ได้ดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับข้างหลังก็ไม่ได้เจาะใส่ X บง X bar ต่างๆนะครับเปลี่ยนแค่ล้อมาอย่างเดียวครับขับขี่ดีจริงๆนะครับผมใครที่หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเบนเลอร์จากที่ดูจากที่ทดลองขับสิ่งที่ต้องเก็บไม่มีนะครับมีแค่ ฟิล์มนะครับอาจจะมี การเสื่อมตามเวลาการตามกาลเวลาของฟิล์มเท่านั้นเองนะครับผมนี่นะฮะอยากได้ก็จัดไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยกดกระดิ่งเพื่อคุณที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆรถใหม่ๆออกจากร้านเราไปนะครับช่วงนี้ร้านเราไม่ค่อยได้ลงคลิปใน YouTube เหตุผลที่ว่ารถลงมาลงรูปเดียวปุ๊บพ่อค้ามาขอแบ่งไปทำกำไรลูกค้าก็ซื้อไปเลยนะครับผมนี่นะฮะจัดมาให้แล้วนะครับใครที่อยากได้รถเล็กๆใช้งานน่ารักน่ารักนะครับผมขาวสวยหมวย X ตัวเล็กนมโตสเปคคันนี้เลยนะครับเจ้าของเก่าชอบลิเวอร์พูลแต่เด็กแมนยูหรือเด็กทีมอื่นก็ซื้อได้นะครับป้ายทะเบียนกรอบหน้าเป็นลิเวอร์พูลนะครับผมไม่ชอบถอดออกเปลี่ยนป้ายได้ใส่เป็นป้ายร้านไอยุทธการก็มีบริการให้นะครับผมนี่นะฮะฟรีนะครับเปลี่ยนให้ฟรีนะฮะใครที่อยากได้ก็ฝากกันไปด้วยโทรได้โทรอยู่ต่างจังหวัดมาดูรถไม่ได้มัดจำมาเรามีบริการสไลด์ออนถึงบ้านท่าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขอบคุณครับ